จริงใจต้องไอแบงค์ เต็มใจต้องไอแบงค์
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ พบกับเราสองคนอีกครั้งนะครับในรายการคู่ซี้ขี้สงสัย
ซีซั่นสองครับรายการที่จะทำให้คุณเข้าใจระบบการเงินอิสลามมากยิ่งขึ้น
ครับ โอ้โหทำดีละบางตัวแว
อัลฮัมดุลิลละห์ อี พี นี้อาจจะไม่ได้เกี่ยวกับการเงินสักเท่าไหร่
อ่า เกี่ยวกับอะไรล่ะ
ก็เกี่ยวกับอิสลาม
อ๋ออยู่ในบริบทของเราอยู่ครับ
อ่า ทีนี้ ครับผมพอดีมีเพื่อนต่างศาสนิกผมเนี่ยเขาก็หวังดีเขาก็มาถามเฮ้ยบางโต
อืม อืม อืม
เนี่ยอิสลามเป็นศาสนาที่เคร่งนะห้ามฆ่าสัตว์ตัดชีวิตห้ามฆ่าคนอะไรเงี้ย
ครับ
แต่ทำไมช่วงอีดเนี่ยที่อีดิลอัฎฮาเนี่ยโอ้เชือดสัตว์กันตายกันทั่วโลกนี่เยอะมาก
อืม อืม โอ้โหอืม
โอ้ทำไมเขาถึงส่งเสริมเรื่องนี้
เว้ยอันนี้ก็น่าคิดนะ
โอ้
เราก็มีเหตุผลของเรานะเดี๋ยวว่าเหตุผลนี้เดี๋ยวผมจะให้อาจารย์ผู้ทรงคุณวุฒิของธนาคารอิสลามนะครับท่านที่ปรึกษาธนาคารอิสลามก็คือท่านอาจารย์สันติเสือสมิงหรือว่าอาจารย์อาลีเสือสมิงครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกา
อ่าครับ
วะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์เรื่องการเชือดกุรบานใช่ไหม
ตุฮ์ครับอาจารย์ ครับ
ครับ
คือ การเชือดสัตว์นะ การเชือดสัตว์ ในแต่ละวันมันมีอยู่แล้วในอุตสาหกรรมเนื้อสัตว์
อืม ครับ
อืม
ถามว่าณเวลาเนี้ยณนาทีเนี้ย มีสัตว์ถูกเชือดไหม
อืมมี
อืมมีมี
ทั่วโลกเนี่ยที่ว่านะถ้าพูดกันทั่วโลก
มี
มีครับ
เอาเฉพาะในประเทศไทยเนี่ยสุกรถูกเชือดกี่ตัว
โอ้โห
เฉพาะเช้านี้
อืม อืม
มันก็เชือดกันอยู่แล้วเรื่องของเรื่อง
ครับ
อืมครับ
เพียงแต่ว่าในศาสนาอิสลามการเชือดสัตว์นี้ถือเป็น รูปแบบของศาสนกิจ โดยมีวัตถุประสงค์ก็คือหนึ่งผู้ที่ทำการเชือดเขา สละ ทรัพย์ในการที่จะซื้อสัตว์ใหญ่ สองเขาทำทานเขาต่อสู้กับการยึดติดนะในทรัพย์สินนั้นนะด้วยการ
อืมครับ
อืม
บริจาคะก็คือสละมันและให้
อืม
อืม
การให้ สิ่งที่เป็นเนื้อสัตว์เนี่ยถือว่าเป็นเป็นสิ่งสำคัญเพราะว่าในสังคม เรียกว่าสังคมหนึ่งอย่างบ้านเราที่กินสเต็กกันอยู่เป็นประจำไปกินชาบูไปนั่งกินอะไรต่ออะไรที่เกี่ยวกับเนื้อสัตว์อาจจะไม่เกิดความคุ้นชินในเรื่องของ
อืม
เอ่อเขาเรียกการขาดโปรตีน แต่ในสังคมโลกยังมีผู้คนทั้งหลายที่ยากจนอีกเป็นจำนวนมาก
อืม
ที่แต่ละปีนั้นแทบจะไม่มีโอกาสในการที่จะได้กินเนื้อเลย
อืม
นะ แทบจะต้องเป็นมังสวิรัติตลอดทั้งปี
ครับ
นะเพราะไม่มีทุนทรัพย์ในการที่จะไปซื้อเนื้อซึ่งมันมีราคาสูง
อืม
ดังนั้นอิสลามจึงกำหนดช่วงระยะเวลาก็คือสี่วันในรอบปีในรอบปีเนี่ยมีสี่วันเท่านั้น นะจะเชือดกันให้เยอะขนาดไหนก็คงจะไม่เท่ากับการเชือดตลอดทั้งปี
ครับ
ของคนที่ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องศาสนาในเชิงศาสนาในเรื่องของการใช้ชีวิตประจำวันการบริโภคเนื้อสัตว์ทั่วๆไปมันมีการฆ่ากันอยู่แล้วแต่ของเรานี่
อ๋อ
เชือดเพื่อที่จะเป็นทาน
อืม
นะให้ทานแก่ผู้คนที่ยากจน คนที่ไม่มีเนื้อตกถึงปากของเขาหรือว่าถึงท้องเนี่ยนะเมื่อได้รับเนื้อเนี่ยเขามีความยินดีเลี้ยงคนในครอบครัวของเขา มีช่วงระยะเวลาสั้นๆเท่านั้นคือสี่วันในรอบปีเราไม่ได้ไปเชือดกัน
ครับ
เอ่อเรี่ยราดหรือว่าเชือดกันขนาดใหญ่แบบนะเราเคยเห็นบางคลิปใน
อืม ครับ
บางประเทศ
อืม
วัวยืนกันเต็มลานไปหมดแล้วก็ฟันคอฟันหัวทีละตัวซึ่งอันนั้นไม่ใช่อิสลาม
ครับ
นะ
อืม
อันนี้ก็คือให้เข้าใจว่าอิสลามมองว่ามันเป็นทานที่ยิ่งใหญ่สำหรับคนที่ยากจนเป็นแหล่งโปรตีนนะเป็นสิ่งที่มีประโยชน์
ครับ
นะมองในลักษณะอย่างนั้น
อืม
ไม่ได้เป็นเรื่องของความใจไม้ไส้ระกรรมทารุณกรรมสัตว์นะไม่ใช่
ครับ อัลฮัมดุลิลลาห์ครับยะซากัลลอฮุคอยรอนนะครับอาจารย์ ทีนี้
ซึ่งคือ ที่เขาเชื่อน่ะเขาไม่ได้มีความสุขกับการที่เห็นเชือดสัตว์นองเลือดหรือว่าสัตว์ตายแต่เขาได้ในเรื่องของการเสียสละของเขาเพราะหนึ่งต้องส่ละทรัพย์
อืม ครับ ใช่ ใช ครับ
นะต้องมาแข่งกับจิตใจเขาอีก
อืมแล้วมันก็สิ่งที่เชือดเนี่ย
ปีหนึ่งแค่
สี่วันสี่วันแล้วก็พอเราเชือดเนี่ยเราก็เอารับประทานกันนะแล้วก็
สี่วันเอง ที่สำคัญแจกจ่ายให้คนที่แบบ
แจก แจกจ่าย โอ้โห
ที่ไม่ได้มีเนื้อเข้า
เนื้อโลโลละสองร้อยเก้าสิบบางตัวแวจะให้กินทุกเดือนเนี่ยสำหรับคนที่มีรายได้น้อยเนี่ยมันก็ลำบากนะ
โอ้ โอ้ ใช่ใช่ นะ มองในเรื่องของการแบ่งปันแชร์
ครับอืมและอาจารย์เขาคอมเมนต์มาว่าเป็นการบริจาคทานที่ยิ่งใหญ่นะ
อืมครับผมส่งเสริมนะพี่น้องมุสลิมเราก็
ยิ่งใหญ่จริงๆ ครับส่งเสริม
อินชาอัลลอฮ์ถ้ามีโอกาสก็ควรทำกุรบานด้วยนะปีละครั้งครับผมอินชาอัลลอฮ์ครับ
อินชาอัลลอฮ์ ครับถ้ามีความสามารถนะ ครับผม แล้วก็สุดท้ายนี้ที่ไหนบางตัวแว
โอ้โหอยากให้คุณพูดขอบคุณบ้างอ่ะ
อ่า
อย่าหาว่าผมโยนนะ
อ่าเขาบอกว่าที่ร้านอาหารเนี่ยคือวูดูคาเฟ่เนี่ย
ครับผม
เขาคอมเมนต์มาว่าฮาลาลตั้งแต่ ต้นต้นน้ำเลย
ต้นน้ำ โอ้โหนี่แสดงว่าการเงินเขาก็ฮาลาลธุรกิจ่เขาก็ฮาลาลอยู่แล้วอ๋อมาชาอัลลอฮ์
ใช ฮาลาลเออแล้วก็ทำให้ผลผลิตออกมาเนี่ยฮาลาลมาสู่เรานะผู้บริโภคอย่างเรานี่ก็ฮาลาลได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับผมแล้วก็ผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะกด
ครับผม โอเค
Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกิ้งกิ้งกิ้งแล้วก็คำถามมาถามเราเกี่ยวกับการเงินอิสลามเนี่ย
พวกเรา อืม
ในทุกรูปแบบเลยนะครับผมเรายินดีที่จะหาคำตอบให้
ครับผม อยากให้ถามกันเข้ามาเยอะๆไม่งั้นเดี๋ยวพวกเราตกงาน
ครับอืม โอเค
<laughs> โอเค
อ้าวพร้อมกันครับ
ไอแบงค์ใครๆก็ใช้ได้อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
iBank ใครๆก็ใช้ได้อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
จริงใจต้องไอแบงค์ เต็มใจต้องไอแบงค์